เลสเตอร์ซิตี้เล็งแม็กคลาร์กแบ็กซ้ายของวิเทสอาร์เนมให้เป็นตัวแทนของเบนชินเวลหากสโมสรไม่สามารถรั้งนักเตะเอาไว้ได้ ชิลเวลตกเป็นข่าวย้ายทีมมาโดยตลอดโดยมีเชลซีที่สื่อโยงว่าพยายามเจรจากับจิ้งจอกสยามในการดึงแบ็กทีมชาติอังกฤษรายนี้ไปเสริมทีมในฤดูกาลหน้ารวมไปถึงแมนเชสเตอร์ซิตี้อีกทีม ล่าสุดเดลิเมลระบุว่าเลสเตอร์ได้จับตามองผลงานของคลาร์กอดีตแข้งของเฮาซิตี้ให้มาเป็นตัวแทนของชินเวลหากสโมสรไม่สามารถรั้งนักเตะตัวหลักเอาไว้ได้จริงๆ ซึ่งแข้งวัย ยี่สิบสี่ ปีถือเป็นตัวเลือกที่น่าเหมาะสม สำหรับคลาร์กวัย ยี่สิบสี่ กลายมาเป็นแกนหลักของวิเทสที่ถูกยกย่องว่าคือหนึ่งในนักเตะที่ทำผลงานดีที่สุดในเวทีลีกฮอลแลนด์ฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ นอกจากนี้ทาง Sky Sport ยังเคยเปิดสถิติที่น่าสนใจของคลาร์กไว้เมื่อเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมาโดยเฉพาะผลงานการครอสจากด้านข้างที่สร้างโอกาสได้มากมายรวมไปถึงจำนวนการเอาชนะคู่แข่งที่สูง เซาท์แฮมป์ตันกำลังวางแผนเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับไรอันเบอร์ทรานหลังนักเตะได้รับความสนใจจากเลสเตอร์ จิ้งจอกสยามของเบรนแดน ร็อดเจอร์กำลังพยายามรั้งตัวเบนชิเวลอย่างหนักหลังจากที่นักเตะตกเป็นที่สนใจของเชลซีและมีรายงานว่าเชลซีพยายามเจรจาดึงตัวไปร่วมทีมให้ได้ รายงานล่าสุดเผยว่าเลสเตอร์กำลังมองหาตัวแทนเผื่อไว้หากต้องเสียแบ็กวัย ยี่สิบสาม ปีออกไปจริงๆซึ่งมีชื่อของเบอร์ทรานเข้ามาเอี่ยวด้วย สำหรับเบอร์ทรานวัย สามสิบ ปีเหลือสัญญาในถิ่นเซนต์แมรี่เพียงอีกปีเดียวเท่านั้นแต่ทางนักบุญพร้อมเจรจาเพื่อต่อสัญญากับฟูลแบ็กรายนี้ออกไป ทางนี้เดลี่เมลมองว่าโอกาสยังคงเป็นไปได้พอๆกัน ซึ่งการตัดสินใจอยู่ที่ตัวนักเตะเนื่องจากเลสเตอร์ซิตี้มีลุ้นไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นหน้าและคงเป็นทางเลือกที่น่าสนใจของเบอร์ทรานมากเลยทีเดียว เลสเตอร์ซิตี้แบ่งทีมออกเป็นสองชุดชุดแรกลงอุ่นเครื่องกับแอสตันวิลล่าที่ King Power Stadium ส่วนชุดที่สองแบ่งไปอุ่นเครื่องกันที่วิลล่าพาร์คบ้านของแอสตันวิลล่า หลังจากที่มีการลงซ้อมแบบ group training โดยการแบ่งข้างนักเตะเลสเตอร์ลงสนามกันเอง สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด ไปแล้วเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาลูกทีมของร็อดเจอร์ก็เดินหน้าเพิ่มโปรแกรมการอุ่นเครื่องด้วยการลงเตะกับทีมในมิดแลนด์อย่างสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าโดยทั้งสองทีมมีการแบ่งนักเตะออกเป็นสองชุดและได้ลงทีมแบบ สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด กันทั้งสองสนาม สำหรับโปรแกรมนัดแรกของเลสเตอร์จะบุกไปเยือนวัตฟอร์ดที่วิคเลตโรดวันเสาร์ที่ ยี่สิบ มิถุนายน เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในขณะที่แอสตันวิลล่าจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดคืนวันพุธที่ สิบเจ็ด มิถุนายน วัตฟอร์ด แตนอาละวาด ทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ประกาศต่อสัญญากับเบนฟอสเตอร์ นายทวารจอมเก๋าอดีตดีกรีทีมชาติอังกฤษวัย สามสิบเจ็ด ปีออกไปอีก สอง ปี หลังเจ้าตัวยึดตำแหน่งผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีม โดยลงสนามในฤดูกาลนี้ไปแล้ว ยี่สิบเก้า นัดในเกมลีก และฟอสเตอร์เฝ้าเสาให้กับแตนอาละวาดจนถึง สามสิบเก้า ปีอีกด้วย สำหรับโปรแกรมแรกหลังพักแข้งหนีโควิด สิบเก้า ของวัตฟอร์ด มีคิวเปิดบ้านรับมือเลสเตอร์ซิตี้ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ มิถุนายนนี้ เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาในประเทศไทย